โอมศรีกเนสายะสิทธิทาตานมะโอม โอมเจมาตากีโอม โอมเมกามะอุโอม สำนักอี้ทงถังหรือสำนักหนึ่งรวมใจ ได้อาราธนาอัญเชิญ องค์พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์มาประดิษฐานณ มูลนิธิบ้านคูน้ำเพื่อให้เด็ก และเจ้าหน้าที่และบุคคลทั่วไปได้กราบไหว้สักการะบูชาเพื่อเจริญรอยตามพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์เป็นพระแม่แห่งการปลดทุกข์บำรุงสุข ในการช่วยเหลือเด็ก ชาวบ้านประชาชนและสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ถึงฝั่งพ้นจากทะเลทุกข์ถึงฝั่งแห่งสันติสุข พระแม่เป็นผู้มีพระมหาเมตตากรุณาอันยิ่งใหญ่สูงสุด
นะโมกวงซื่ออิมผอสักนะโมฮูนะโมหัวนะโมเจงนะโมกิ่วโคกิ่วลังนะโมกวงซื่ออิมผอสักฮุกขวบปอเพ่งอังนะโมกวงซื่ออิมผอสักนะโมฮูนะโมหัวนะโมเจงนะโมกิ่วโคกิ่วลังนะโมกวงซื่ออิมผอสักฮุกขวบปอเพ่งอัง นะโมกวงซื่ออิมผอสักนะโมฮู ปะเมโห โอมมณีปะเมโห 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 โอมมณีปะโอมมานีเปเมโห โอมมานีเปเมโห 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 โอมมานีเปเม
พระมหาปณิธานอันยิ่งใหญ่สูงสุดมีเมตตากรุณาแผ่ไพศาลช่วยเหลือแก้ทุกข์ปลดทุกข์ให้พ้นภัยบำรุงสุขสันติสุขช่วยเหลือนำพาสรรพสัตว์ให้ถึงฝั่งพ้นจากทะเลทุกข์ถึงสันติสุข พระแม่ทรงถือแจกันหยกขาวเปี่ยมล้นด้วยน้ำพระทัยแห่งเมตตาที่บริสุทธิ์กิ่งหลิวรู้ธรรมรู้เหตุรู้ผลรู้เส้นทางแห่งธรรมวิถีแห่งธรรมโชคชะตาชีวิตของสัตว์โลกน้ำทิพย์อมฤตอมตะแห่งธรรมความดีงามที่ถูกต้องในธรรมหลั่งลดประพรมน้ำมนต์แผ่ไปยังสรรพสัตว์ทั่วทั้งสามโลกโลกสวรรค์โลกมนุษย์โลกบาดาลดับทุกภัยอันตรายทั้งปวงแก้เหตุวิบากกรรมเป็นมงคล ชุบชีวิตเจริญงอกงามไพบูลย์ บัดนี้เราลูกหลาน ขอตั้งปณิธานเจริญรอยตามพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ มีปัญญา มีกำลังใจ มีจิตจาคะ เสียสละช่วยเหลือผู้อื่น ปลดทุกข์บำรุงสุข ที่จะดลบันดาลวัดปฏิบัติของพระโพธิสัตว์ บัดนี้เราลูกหลานขอน้อมถวายเครื่องสักการะบูชา ผลไม้ ขอพระแม่โปรดเมตตารับ และขอบารมีพระแม่โปรดเมตตา ประทานทิพยาน ประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์ ขอปัญญา มีดวงตาเห็นธรรม มีกำลังใจที่มั่นคง มีโชคลาภวาสนา ในการประพฤติวัดปฏิบัติธรรม แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคล ปิติสุข ขจัดมลทิน ขจัดเคราะห์ภัย ขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ ขอมูลนิธิบ้านปูน้ำ ขอให้สุขสันติ สุขสันติ สันติสุขเทอญ สาธุ นมัตนะมาตาหะเลหะเลนะตัสสะมาตายะ โอมนมัตนะมาตาหะเลหะเลนะตัสสะมาตายะ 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 โอม เหล่าลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระแม่ธรณีด้วยจิตศรัทธา พระแม่แห่งการอุ้มชูรักถนอมเลี้ยงดูประคับประคองหล่อเลี้ยงเลี้ยงดูชาวโลก และสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง พระแม่ธรณีให้สารอาหารแก่พืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลายทั้งปวง เพื่อไปหล่อเลี้ยงเลี้ยงดูดำรงชีพของตนเองของชาวโลกและของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เพื่อได้รับสารอาหารต่างๆ เพื่อให้ได้เจริญเติบโตทั้งทางรูปธรรมนามธรรมและทางจิตวิญญาณ พระแม่ธรณีเป็นพื้นแผ่นดินให้ที่พักที่อาศัยพึ่งพิงมั่นคง เป็นสรณะทางจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง ครูว่าตามเนอ บัดนี้
บัดนี้
เหล่าลูกหลาน
เหล่าลูกหลาน
ขอตั้งปณิธาน
ขอตั้งปณิธาน
เจริญรอยตาม
เจริญรอยตาม
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พลังธรณี
พลังธรณี
วิหารห้า
วิหารห้า
หนึ่งอุ้มชู
หนึ่งอุ้มชู
สองหล่อเลี้ยง
สองหล่อเลี้ยง
สามดำรง
สามดำรง
สี่รักษา
สี่รักษา
ห้าคุ้มครอง
ห้าคุ้มครอง
ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
อานิสงส์นี้
อานิสงส์นี้
ขอให้ลูก
ขอให้ลูก
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
เป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคล
หลุดพ้น
หลุดพ้น
จากมลทิน
จากมลทิน
จากข้อหา
จากข้อหา
ต่างๆ
ต่าง
แคล้วคลาดปลอดภัย
ๆแคล้วคลาดปลอดภัย
สุขสันติ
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 สันติสุขเทอญ
สันติสุขเทอญ มูลนิธิบ้านครูน้ำ เกิดจากจิตใต้สำนึกและความปรารถนาดี ที่มีต่อเพื่อนร่วมโลกตัวเล็กๆ ที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก พวกเขาต้องการความรักความเข้าใจ แค่แบ่งปัน เพื่อให้พวกเขาได้มีที่ยืนอยู่ในโลกใบนี้ อย่างปลอดภัย ได้วิ่งเล่น ได้ยิ้ม ได้หัวเราะ ได้เรียนรู้ เหมือนกับมนุษย์ทุกคนที่พึงมีพึงได้ ก็เพื่อเป็นอาวุธสำคัญสำหรับการดำรงชีพ และยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่น มั่นคง เข้มแข็ง เป็นที่พึ่งพาของผู้อื่นต่อไป เด็กคือดอกไม้ เด็กคือผู้ขาว ผ้าขาว เด็กคือดวงดาว เด็กคือเรื่องราวของโลกต่อไป
สาธุ สาธุ สาธุ
Om Mani Padme Hum, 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 Om Mani Padme Hum.
เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี